สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Skill TV กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับ นักเตะทีมชาติไทย ชุดแชมป์ซูซูกิครับที่สิงคโปร์นะครับ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับก็จะเป็นนักเตะไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ไปค้าแข้งอยู่ที่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กเลยครับ เลยขึ้นเป็นสัญชาติ ฝรั่งเศสนะครับ ส่วนตัวธนวัฒน์ครับนี่ครับค่าพลัง แปดสิบเอ็ด นะครับ เมื่อทำเลเวลตันนะครับ เรามาดู รูปแบบการเข้าทำของธนวัฒน์ครับ การโต้กลับหรือการสวนกลับนะครับ เก้าสิบเก้า และการครองบอลหรือการบิวอัพ ขึ้นสู่ด้านบน เก้าสิบเก้า นะครับ มาดูค่าพลังของการสร้างขึ้นนะครับ หรือการบิวอัพนะครับ ผ่านบอลยาวและบอลสั้นครับ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ สำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับ เป็นการจ่ายบอลที่มีประสิทธิภาพนะครับ และมาดูการพื้นที่ในการโจมตีครับสำหรับด้านกว้างนะครับ ธนวัฒน์จะถนัดมากกว่า เก้าสิบเก้า เลยครับ ถือว่าค่าพลังสูงเลยทีเดียวนะครับ มาดูในการยืนตำแหน่งของธนวัฒน์นะครับ การรักษาตำแหน่งของธนวัฒน์ เก้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดเลยและความยืดหยุ่นในเกมนะ เก้าสิบเก้า นะครับ มีการ support เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ นี่คือความสามารถและคุณสมบัติของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ แล้วมาดูการป้องกันนะครับ เมื่อถูกแนวหน้ากดดันธนวัฒน์ก็มีค่าพลัง เก้าสิบเก้า นะครับ และป้องกันทั้งหมดก็ เก้าสิบเก้า ครับ เมื่อมีแดนหน้ามากดดันครับ ธนวัฒน์จะไม่ตื่นตกใจอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดในภาษา เข้าใจง่ายนะครับ เรามาดูพื้นที่การกักกันนะครับ ด้านแคบ เก้าสิบเก้า และด้านกว้างก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ธนวัฒน์นี่ถือว่าเป็นนักเตะ ที่ดีเลยครับ เป็นเพชรเม็ดงามในเมืองไทยนะครับ และการกดดันแล้วหรือ pressing นะครับ มีความดุดันนะครับ กระหายที่จะได้บอล และมีการคุมจังหวะนะครับ รอจังหวะในการแย่งบอลนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของการ ส่วนของค่าพลังนะครับ เรามาดูส่วนของ skill อะไรประมาณนี้ครับ Offensive ครับ เจ็ดสิบห้า ball control เจ็ดสิบเจ็ด ครับ dribbling แปดสิบสาม Change position นะ แปดสิบสอง long pass นะครับ เจ็ดสิบแปด สูงครับ แล้วก็ rotate pass เจ็ดสิบห้า ถือว่าสูงเหมือนกัน Finishing ครับก็ เจ็ดสิบสี่ Heading ใช้ลูกหัวก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ Pass kicking ครับ เจ็ดสิบเอ็ด Curve เจ็ดสิบสอง ครับ ส่วน speed ธนวัฒน์ก็ แปดสิบ อยู่ในมาตรฐานที่ดีครับ Acceleration นะครับ แปดสิบสอง Kicking Power เจ็ดสิบหก นะครับ ส่วนการกระโดดหรือจัมป์นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ Positive Contact นะครับ หกสิบเก้า แล้ว balance ถือว่า เก้าสิบสอง ถือว่าสูงมากๆสำหรับบอลขาวนะครับ มาดูความอึดของร่างกายครับ เจ็ดสิบเก้า Defensive นะครับ หกสิบสี่ ball winning หกสิบสาม execution นะครับ หกสิบหก และความรู้ด้านประตูก็ สี่สิบ ธนวัฒน์นะครับจะเป็นนักเตะที่ใช้ได้ทั้งสองเท้าเก่งมากๆ การใช้เท้าไม่ถนัด สาม และการแม่นยำในการใช้เท้าไม่ถนัด สี่ นะครับถือว่าสูงเลยนะครับ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร อันนี้ก็คือเพชรเม็ดงามในเมืองไทยครับที่ ทีมชาติไทยต้องการครับกองกลางรายนี้นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับจะได้ขึ้นชุดใหญ่ มีโอกาสลงสนามพรีเมียร์ลีกครั้งแรกหรือเปล่า เราต้องรอลุ้นครับ นี่ผมก็ใส่เป็นธนวัฒน์ครับมาเล่นในทีมชาติไทยชุดซูซูกิครับนะครับ นี่ก็จะเป็น คลิปสำหรับธนวัฒน์นะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ ธนวัฒน์ครับก็จะมีการทะลุทะลวงช่องได้ดีนะครับ แล้วก็การจ่ายบอลที่ ก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีนะครับ นี่ครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เป็นนักเตะที่มีความ สามารถสูงครับ อายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆครับ ถือว่า ยังมีโอกาสครับในพรีเมียร์ลีกนะครับลีกสูงสุดของแดนผู้ดีนะครับ วันนี้ครับมาดูครับธนวัฒน์เนี่ยเป็นการดักบอลครับการยืนตำแหน่งของธนวัฒน์นี้ ถือว่าสุดยอดนะครับ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับ ที่จริงอันนี้ธนวัฒน์นะครับผมเอาไป เพิ่ม skill ครับเป็น double touch นะครับนี่ครับธนวัฒน์ครับจะมีการ support เพื่อนตลอดเวลาครับ มีการรักษาตำแหน่งครับ ธนวัฒน์นะครับ เป็นนักเตะที่ ผมว่าใช้สมองเล่นแหละสำหรับในการดูทีมชาติไทยที่เล่นกับซูซูกิครับนะครับ ธนวัฒน์กับชนาทิพย์ผมเห็นแล้วแบบ โอ้โหแบบสุดยอดอะท่านผู้ชมแบบเหมือนพีให้พี คุยกับปีครับแบบแบบลงตัวกันสุดๆนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะโจนาธานเข็มดีนะผมเอามาใส่ด้วยดูการทะลุทะลวงของธนวัฒน์ครับจูดเบลก็มาครับวันนี้ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับก็เป็นนักเตะไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะหลายคนอาจจะไม่รู้นะคิดว่าจะเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นนักเตะไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่ไป เริ่มต้นฟุตบอลอยู่ที่ฝรั่งเศสเฉยๆนะครับ ธนวัฒน์ครับก็ เราก็ต้องมาเชียร์นะท่านผู้ชมนะว่าธนวัฒน์เนี่ย จะได้เล่นชุดใหญ่ เร็วๆนี้ได้หรือเปล่านะครับแบบลงสนามพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะแบบเราก็ต้องรอลุ้นนะต้อง มีชื่อในซุ้มม้านั่งสำรองก็ต้องมีก่อนครับธนวัฒน์ ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับอืมผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้ว ธนวัฒน์ก็เคยมีโอกาสครับได้นั่งซุ้มม้านั่งสำรองครับแบบ นัดนั้นนะครับแมนซิตี้ครับพบ ไม่ใช่เออใช่ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะแมนซิตี้นะครับพบกับเลสเตอร์นะครับธนวัฒน์ก็มีชื่อ มานั่งสำรองครับก็ได้น่าจะซึมซับบรรยากาศการแข่งขันแบบ สูงสุดนะผมว่าแบบในพรีเมียร์ลีกก็คือว่าโหด ธนวัฒน์ครับนี่ครับ จะยืน support เพื่อนตลอดครับยืนที่ว่างครับธนวัฒน์ จ่ายบอลก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเมื่อมีคู่ต่อสู้กดดันครับ ธนวัฒน์นี่เห็นนะที่เราถอดมาธนวัฒน์ก็จะมาคอย support ตลอดครับไม่เคยหลุดตำแหน่งครับ ธนวัฒน์ธนวัฒน์นี่ก็คือแบบ balance สูงมากนะท่านผู้ชม เก้าสิบสองนะถือว่าโอ้โห เหมือนบอลดำได้เลยนะเนี่ยบอลดำก็ balance ก็พอได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับธนวัฒน์ ผมอยากเห็นธนวัฒน์ลงชุดใหญ่มากเลยท่านผู้ชมก็ต้อง ตามเชียร์ธนวัฒน์นะครับว่า จะเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้ครับผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งครับน่าจะเป็นข่าวจริงเลยนะครับธนวัฒน์ครับได้ อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมก็ขอยินดีกับธนวัฒน์ด้วยตอนนี้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับก็มี คู่รักแล้วครับ <laughs> ผมไปเปิดดูในเฟซเขาเจอในเฟซเขาก็ เห็นเขาโพสต์กับคู่รักเขานะครับก็ยินดีด้วยครับ แล้วมาดูคุยกันเรื่องฟุตบอลกันต่อนะท่านผู้ชมธนวัฒน์นี่ในแคมป์ทีมชาติผมน่าจะว่า ตอนที่พี่เจยังไม่มานะน่าจะสนิทกับ มาเรียวทอมเดียใช่ไหมใช่น่าจะใช่นะชอบแกล้งหยอกกันนะเมื่อพี่เจชนาทิพย์มาครับมาเติม ความมั่นใจให้กับทีมชาติครับทีมชาติก็เริ่มมาแล้วธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็จะน่า ซึมซับ skill อะไรจากพี่เจชนาทิพย์นะครับ นี่ครับธนวัฒน์ส่วนใหญ่นะครับนี่จะเป็นแบบนักเตะที่คอย support นะครับไม่อะไรมากมายครับผมแนะนำว่าการเล่นกลางของธนวัฒน์ครับ ให้ยืนคู่กับสารัตนะครับเพราะสารัตจะมีการ cover ตลอดครับก็คือการ support อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ไม่มีอะไรมากก่อนที่ผมจะปิดคลิปนี้ครับผม ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของผมด้วยตอนนี้ใกล้จะพัน sub แล้วช่วยผมเลยนะครับใกล้จะพัน sub แล้วผมขอละ ผมอยากพัน sub มากเลยก็ถ้าพัน sub เมื่อไหร่ก็ น่าจะมีการฉลองพัน sub นะครับก็ถ้าถึงจริงๆก็ เดี๋ยวผมจะคิดอีกทีครับว่าฉลองอะไรครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ของผมด้วย และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ